สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้พวกเราจะมาพาทำวิธีการทำข้าวเหนียวปิ้งครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ได้นำผลผลิตจากข้าวมาแปรรูปเป็นขนมไทยครับ ซึ่งขนมไทยที่พวกเราจะทำในวันนี้ก็คือข้าวเหนียวปิ้งครับ
วัสดุอุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะ จะมีข้าวสารเหนียว และมีน้ำกะทิ มีน้ำตาลทรายขาว มีไส้คือไส้เผือกและไส้ถั่วแดง มีใบตองไว้ห่อขนม และมีไม้จิ้มฟันไว้กัดห่อใบตองค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำนะคะนำข้าวเหนียวมาแช่และล้างทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น มาผสมให้เข้ากัน และคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะนำข้าวเหนียวที่นึ่งไว้แล้ว มาผสมกับน้ำกะทิที่ทำเอาไว้ค่ะเรานำมาใส่ลงไปที่ข้าวเหนียว เพื่อที่จะทำการมูนข้าวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะตักข้าวเหนียวมาห่อในใบตองค่ะตักข้าวเหนียวมาใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ตามเข้าไปแล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวอีกขั้นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ห่อให้สวยงามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็นำไปย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ